ค่ะท่านผู้ชมคะสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีค่ะพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์ม ห้าพัน โดสนะคะให้แก่ประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีค่ะ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์กิติมศักดิ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และองค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิพอสวมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้พระราชทานวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มจำนวน ห้าพัน โดสให้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีเพื่อให้บริการกับกลุ่มผู้พิการผู้ด้อยโอกาสผู้อาศัยอยู่ในชุมชนแออัดบุคคลเร่ร่อนไร้ที่พักผู้มีอายุเกิน เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปผู้ป่วยติดเตียงทุกประเภทหรือผู้ป่วยเรื้อรังทุกประเภทเช่นมะเร็งโรคปอดโรคหัวใจโรคสมองโรคไตวายพระนักบวชและกลุ่มที่เข้าไม่ถึงระบบการนัดของวัคซีนหลักค่ะ โดยนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมออกหน่วยแพทย์ฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มณอาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์แก่ผู้สูงอายุที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปผู้พิการผู้ป่วยโรคเรื้อรังและผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง คนและนอกจากนั้นยังมีการจัดบริการฉีดวัคซีนพระราชทานในพื้นที่อำเภอขลุงและอำเภอโป่งน้ำร้อนอีกจำนวน สามร้อยสามสิบสอง คนด้วยค่ะ